สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตรล่างตรงรวมสูตร A บวก B บวก C ให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครจะรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยฟรีโชคดีครับ ไปเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ ล่างตรงรวมสูตร ABC อยากเห็นสูตร A สูตร B สูตร C ก็ ดูในดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับ นี่สิบล่างสูตรสิบล่างสูตร A สูตร B สูตร C นี่ก็สิบล่างสูตร A สูตร B สูตร C ลงให้ชมแล้วแต่ แต่ ชุดนี้คือมารวมให้ให้ชมกันนะครับ รวมหาอันไหนเยอะสุด วัดดวงนั่นเอง สิบดูสิบล่างก่อนเลยนะครับ ศูนย์ในสิบล่างมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์มีเก้าตัวเลย ให้เป็นตัวเด่นเลยเก้าตัวทั้งสิบตัว หนึ่งมี หนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ด หนึ่งมีเจ็ดตัว สองมีหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หกตัว สามมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบตัวคะแนนเต็ม สี่มีหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า เก้าเป็นตัวเด่นรองครับ ห้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด แปดตัว หกมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าตัว อ่ะเป็นเด่นรอง เจ็ดมี หนึ่งสองสามสี่ห้าตัว แปดมีหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกตัว เก้ามีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว ตามนี้นะครับ ห้ามีหนึ่งสอง ห้ามีหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หน่วยล่างศูนย์มีกี่ตัว หนึ่ง สองถากรเด้อ หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว หนึ่งมี ถากร เฮ็ดคลิปอยู่ หนึ่งมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว หกตัวเจ็ดตัวแปดตัวเก้าตัวให้เป็นตัวเด่นนะครับ สองมีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว ห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวแปดตัว หน่วยสามมี หนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัว สี่มีหนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว หกตัวเจ็ดตัวนะครับ ห้ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าตัวให้เป็นตัวเด่นลองนะครับ หกมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวให้ก็เป็นตัวเด่นรอง เจ็ดมีหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าตัว แปดมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบตัวให้เป็นคะแนนเต็มเลยนะครับตัวนี้ คะแนนเต็มร้อยแต่จะมาร้อยหรือเปล่านี่ ไม่แน่ใจ เก้ามีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดตัว เอาไว้ก่อนวางไว้ก่อนแล้วสิเฮ็ดเฮ็ดคลิปอยู่นี่ เออเฮ็ดคลิปก่อน
สอง ขันมันดับกับสองสี่โต้เด้
เออเออเออเอาไว้ก่อน อ้างตรงนำสูตร สิบล่าง สิบล่าง A B C หน่วยล่าง A B C เด่นสุด คือสาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์สี่หก ศูนย์สี่หกนะ ศูนย์สี่หก หนึ่ง ไอ้หน่วย หน่วยล่างที่เยอะสุดก็จะเป็นแปดเนาะเต็มคะแนนเต็ม คะแนนเต็มสิบ รองคือหนึ่ง ห้าหก หนึ่ง ห้าหก หนึ่ง ห้า หก แปดคะแนนเต็ม เป็นหนึ่งห้าหกนั่นเอง ห้ามีหนึ่ง สงสัยห้าเนาะห้ามีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดโอเคไม่ถึงเก้าตัวนะ จับคู่ชุด ได้ดังนี้ สามก็จะเป็น สามแปดสามหนึ่งสามห้าสามหกสามแปด สามหนึ่ง สามห้า สามหก ศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก สี่แปดสี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก หกแปด หกหนึ่ง หกห้า หกหกนั่นเอง ถ้า สูตรรวม ตัวเด่นที่ ตัวเด่นมานะครับสูตรรวมตัวเด่นมาเด่นสุดมานี่ จะอยู่ในกรอบนี้นะครับ เด่นสุดหลักสิบ ตัวนี้เป็นตัวยืนเลย ชนเด่นไม่ชนแต้มก็คือให้เป็นตัวเด่นตัวชุดแรกเลย ไม่ตัดนะ นั่นเอง เด่นแต้มล่าง เด่นแต้มล่าง ศูนย์ห้าแปดนะใน พี ที่หนึ่ง เด่นล่าง A B A คือหนึ่งสองสามเก้า B ก็คือหนึ่งสอง หกเจ็ดแปดเก้านั่นเองใน พี ที่หนึ่งนะใครอยากเห็นสูตร เทียบชนสามในสองสูตรสองในสามสูตร นั่นเอง แต้มศูนย์ห้าแปดมีแต้มศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้าแปดศูนย์ห้าแปด ถ้าชนเฉพาะแต้มก็จะอยู่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชุดนี้นะครับ เอาเด่นชนหนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง สาม เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ด แปด เก้า ชุดเด่นชนแต้มก็จะเป็น หนึ่งขีดกับสองจุดนะครับหนึ่งขีดสองจุดนี่หนึ่งขีดสองจุดชนแต้ม มีชุดเดียว เด่นสุดชุดเด่นสุดชุดนี้ สามสูตรชุดตรงนี้นะครับ อันนี้ ชนเด่นรองแต่ก็ให้เป็นเด่นสุดเนื่องจากเขาชนเต็มเนาะ ถึงไม่ชนแต้มก็แต้มก็มาแต้มหนึ่งมัน ก็ แปดแปดตัวเนาะผิดสองผิดสองสูตร แต้มหนึ่งก็เกือบก็เกือบเต็มแต่ ให้เป็นตัวเด่นอีกหนึ่งตัว เด่นรองชนแต้มชนเด่นหนึ่งสองสูตรสองในสามสูตร แต้มชนเด่นสองในสามสูตร ชนเด่นไม่ชนแต้ม นี่เด่นรองสองจุด นี่ ในมังตรงนะเป็นชุดเด่นนะครับ เป็นชุดที่ น่าคัดนำไปเสี่ยงนะครับ จากช่อง สูตร หวย ไทยฟรี สิบหก พย สองห้า หกเจ็ด ล่างตรงรวมสูตร A บวก B บวก C ก็ได้ตามนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกชุดนั้นตามใจชอบเลยนะครับ ชุดนี้ชุดเด่นพิเศษปักหลัก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้สรุปในคลิปหน้าต่อๆไปนะครับโชคดีครับ